9 น้ำทำร้ายไตที่ทำให้ไตพังไตฝ่อมีน้ำอะไรบ้างฝากกดแชร์คลิปนี้ไว้นะครับน้ำที่ 1 คือน้ำอัดลมน้ำเหล่านี้ครับถ้าเรากินเป็นประจำไม่ว่าจะได้เบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงก็ยังมีฟอสเฟตสูงและมีโอกาสเสี่ยงทำให้เราเป็นนิ่วที่ไตได้ 2 ครับกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงเนี่ยจริงๆเราก็กินได้แหละแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเรากินเป็นประจำเพราะบางคนก็ติดไปแล้วกินเสร็จปุ๊บให้เรากินน้ำตามเยอะๆเพื่อเจือจางพวกสารเหล่านี้ออกไปด้วยแต่ถ้าใครติดแล้วนะครับเราก็กินให้มันน้อยลงนะครับกินบ้างพักบ้าง 3 คือเครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้แหละครับที่คนชอบกันเยอะมากๆเลยดื่มแล้วมันสดชื่นเนาะแต่ถ้าดื่มเป็นประจำเนี่ยวันหนึ่งอาจจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนัก 4 ครับน้ำผลไม้สำเร็จรูปเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีน้ำตาลที่มันเข้มข้นครับก็จะส่งผลทำให้เราไตเสื่อมไตวายได้ง่ายมากๆเลยบางคนไม่รู้เนาะกินเป็นประจำเนี่ยก็กลายเป็นยูริกสูงขึ้นมาด้วย 5 ครับน้ำแอลนั่นเองที่เราชอบไปดื่มไป drink นั่นแหละนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยดื่มเป็นประจำแนะนำว่าพักตับพักไตบ้างนะครับ 6 น้ำท่อมนะครับคือสารเคมีของเขาเนี่ยก็จะมีผลต่อไตของเราเนาะบางคนต้มดื่มกันเนี่ยเป็นประจำนะครับโอ้โหรู้ตัวอีกทีนึงนะครับไตวายเฉียบพลันลากกันเข้าโรงพยาบาลกันไปเลย 7 ชาดำนี่แหละครับตัวที่มีสารออกซาเลตสูงมากๆจะส่งผลทำให้เรามีโอกาสเป็นนิ่วที่ไตได้เยอะมากๆตัวนี้ต้องระวังอย่ากินเป็นประจำนะ 8 น้ำใบชะพูคือถ้าเราต้มดื่มกินเป็นประจำเนี่ยมันจะอันตรายเพราะว่ามันมีสารออกซาเลตสูงก็จะส่งผลทำให้เราเป็นนิ่วที่ไตได้และสุดท้ายครับน้ำส้มนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มคั้นน้ำส้มที่เราซื้อมาดื่มพวกนี้ถ้าเรากินเป็นประจำเพราะบางคนติดไงกินเป็นประจำกินทุกวันเลยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสทำให้เป็นนิ่วที่ไตได้ฉะนั้นนะครับถ้าได้ความรู้ดีๆแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์แล้วกดติดตามใครอยากได้ความรู้ก็มาดูไลฟ์สดกันได้ทุกวันเลยนะครับ